Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลสำหรับเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ก่อนเลยนะครับ วันนี้กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นะครับ ยังถือทองคองทองคำเท่าเดิมนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสอง ตันนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดธนาคารของฟากอเมริกานะครับ เนื่องจากวันระลึกถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ผู้ค้นพบดินแดนอเมริกา volume ในวันนี้ก็จะค่อนข้างเบาบางกว่าปกตินะครับ แล้วคราวนี้ภาพรวมราคาทองคำนะครับ ภาพแรกในช่วง สี่ ชั่วโมงนะครับ รูปแบบเนี่ยเป็นการ reversal นะครับ แต่ว่าราคานั้นจะหลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลงมาได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดราคาหลุดลงไปเนี่ยผมมองว่าแนวรับ แนวรับใน time frame เอ่อ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเกิดหลุดโซน หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็อาจจะต้องไปรอที่ด้านล่างเลยเนาะ ไปรอที่ด้านล่างโซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับ เป็นโซนที่น่ารอรับในฝั่งขา buy นะครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่น่ารับฝั่ง buy นะครับ คือโซนประมาณสัก หนึ่งแปดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ ครับ ในการเข้ารับฝั่ง buy ในการ run trend ระยะยาวนะครับ วันนี้ผมจะไปเร็วๆเลย แต่ถ้าหากช่วงวันนี้เนี่ยราคาสามารถเบรกกรอบที่ หนึ่งเก้าสามสาม ขึ้นไปได้แล้วยืนเหนือทางด้านบนนะครับ ผมก็มองว่าเป้าถัดไปเนี่ยก็จะไป test โซนประมาณสัก หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ จะไป test โซนทางด้านบนแทนเนาะ คราวนี้เราก็มาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนอ่ะเดี๋ยวอันนี้ทองภาพคร่าวๆนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงในช่วงที่จะเกิดขึ้นเนาะ วันนี้เราก็มาดูปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ ปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ที่น่าสนใจที่ผมให้น้ำหนักนะ ก็จะมีเนี่ยอีก สิบสี่ นาทีนะครับ เกี่ยวกับค่าเงินยูโรนะครับ ก็จะมีผลกระทบกับทองบ้างนะครับ เป็นคำกล่าวของลากานะครับธนาคารกลางยุโรปนะครับ ต้องดูว่าเขาจะคงดอกแค่ไหนลดดอกแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็มีผลกับทองบางบ้างนะครับ แล้วก็อีกช่วงเวลานึงคือเวลา ห้าทุ่มนะครับคำกล่าวของเบลลี่ผู้ว่าการธนาคารแห่งอังกฤษนะครับ ผมอยากจะให้ scope ไปในส่วนของอัตราดอกเบี้ยครับ เพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ เพราะถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่เป็นบวกกับค่าเงินปอนด์และยูโรเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ทองคำขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบวกกับคู่เงินยูโรกับปอนด์ครับที่คู่กับดอลลาร์เนี่ยก็ทำให้ราคาดอลลาร์อาจจะมีการย่อลงแล้วก็ส่งผลให้ทองคำดีดตัวขึ้นตามนะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของทองคำกันบ้าง ทองคำอาจเริ่มจากภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ภาพใหญ่ใน time frame day เนี่ยสำหรับใครที่รับทองไว้โซนประมาณสัก หนึ่งแปดห้าศูนย์เนี่ยผมคิดว่า โซนนี้ก็ควรจะกัน trailing stop ไว้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ น่าจะกัน trailing stop ไว้เนาะ โซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า แล้วแต่ หรือใครที่คิดว่าจะวัดเป้าไหวหรือทนสวิงได้ไหวนะครับ ก็ไม่ต้องกันก็ได้ครับ ก็ถือ run ไปเลยนะครับสำหรับคนที่เข้าออเดอร์ไว้ run trend เนาะโซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ถือต่อไปครับ แล้วคราวนี้มาดูในภาพที่กระทบ อ่า เดี๋ยวลืมบอกเลยว่าตอนนี้ทองคำก็ยังคงเป็น uptrend เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนอย่างไรเนาะ ก็ยังคงปรับตัวอยู่ในกรอบโซนประมาณสัก หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และ สองพันห้าสิบ นะครับ ยังอยู่ในกรอบช่วง สองร้อย เหรียญเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนครับ คราวนี้เรามาดู ค่าที่กระทบกับตัวทองคำนะครับ ก็เริ่มต้นจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับ ก็ยังคงออกมาในรูปเดิมนะครับ เนี่ยก็ยังขึ้นมาแต่ก็ยังไม่สามารถเบรกโซน หนึ่งเก้า เอ่อ ศูนย์จุดเก้าหกสาม ได้ครับ แต่ก็สามารถยืนเหนือ ศูนย์จุดสี่เก้า ก็ยังคงออกในกรอบด้านข้างนะครับสำหรับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว dollar index นะครับ dollar index เนี่ยโหหลุดเลยครับ ยืน เก้าสิบสี่ ก็ยืนไม่ไหวเนาะ หลุดโซน เก้าสิบสามจุดห้า มาแล้วต้องรอดูว่าโซนโซนทางด้านล่างเนี่ยเขาสามารถจะรับไหวไหมนะครับสำหรับตัว dollar index นะครับเนี่ยโซนประมาณสักเนี่ยที่ผมทำกรอบไปโซนประมาณสัก เก้าสิบสองจุดหก นะครับ ต้องรอดูว่ารับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวก็อาจจะหลุด low ตรงเดิมด้วยซ้ำที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดราคาตัว dollar index นั้นลงได้ต่อนะครับ ทองคำก็ไปได้อีกครับผม คราวนี้เราก็มาดูทองคำ อ่า time frame day ไม่ต้องพูดถึงครับ time frame day ในทองคำนั้นเป็น up trend แน่นอนนะครับ ก็ยังคงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่รับ รับโซน buy ไว้ก็โอ้โหโอเคครับ ราคาสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมดูกันนี้ทอง อ่าเดี๋ยวรอกราฟ refresh นิดนึงครับ โอเคพอดีอินเทอร์เน็ตช้านิดนึง ก็ทองคำเนี่ยภาพรวม day ยังไงก็ดูเป็น up ครับเนี่ยดูครับกรอบในที่ผมตีไว้เนาะสำหรับตัว trend line นะครับ ก็ยังคงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลงมา test ตัว trend line แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปได้นะครับโซน หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ คราวนี้เราก็มาดูกรอบในการเล่นสั้นประจำวันนี้กันบ้างนะครับเรามาดูกันเลย หนึ่งชั่วโมงครับสำหรับขาซิ่ง ราคาทองคำนะครับ วันนี้ขึ้นทำราคาสูงสุดได้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ราคาต่ำสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ผมก็มองว่ากรอบทองคำเนี่ย สำหรับโซนที่ย่อและควรจะเข้า buy นะครับ ก็น่าจะเป็นโซนประมาณสัก ถ้าจะรอดัก buy นะครับ ผมคิดว่ารอตรงด้านล่างจะชัวร์กว่าครับ สำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ครับ จะรับ buy ฝั่งราคาประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ก็ได้สำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้เนาะ แต่สำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงไม่ไหวเนี่ย หรือว่าเอ่ออาจจะทนสวิงได้มาก ผมคิดว่ารอโซนมาสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เลยครับ เนาะรอโซนนี้จะชัวร์กว่า ถ้าเกิดมาเนี่ยความเสี่ยงหรือว่าจุด stop loss มันจะแคบกว่านะครับ ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง buy เนี่ยผมก็มองแค่ว่าน่าจะเป็นแนวต้านเดิมที่ประมาณสัก หนึ่งเก้าสามสามถึงหนึ่งเก้าสามห้า นะครับ ต้องให้เบรกขึ้นไปก่อนถึงจะไปต่อได้นะครับ แต่สำหรับใครเล่นสั้นเนี่ย ถ้ารับข้างล่างก็ออกโซนประมาณนี้ได้นะครับ เป็นเป้าในการ take profit เป้าที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากราคาทะลุขึ้นไปต่อ ถ้าจะถือ run ไปนะครับ ส่วนด้านบนก็คือจะเป็นเป้าโซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยครับในการ take profit เป้าที่สองนะสำหรับขา buy นะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยผมก็มองว่าควรจะเข้า sell โซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ และต้อง stop loss นะครับ หากราคานั้นหลุดขึ้นไปเหนือ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ครับ ผมให้แค่ ห้า เหรียญพอในการ stop loss นะครับ ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ย ฝั่ง sell ผมก็มองโซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับ เป็นเป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนาะ ก็ต้องรอดูว่าจะหลุดได้ไหม แต่ถ้าเกิดราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า รับไม่อยู่เนี่ย ผมก็คิดว่าไปลุ้นเป้าตรงนั้นได้เลยครับ โซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ในการเป็นเป้าในการ take profit สำหรับขา sell ในการเป้าที่สำหรับเป้าที่สองนะครับ ก็ต้องรอลุ้นครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ราคาก็อยู่กลางทางครับเนี่ย ผมก็ยัง ผมก็ขึ้นไปเล่น short รอบหนึ่งเมื่อเช้าตอนที่ไม่ผ่านนะครับ ก็ย่อลงมา ก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้อย่างที่พูดไปนะครับ ธนาคารเอ่อธนาคารของอเมริกาเนี่ยเขาหยุดนะครับ วันในวันระลึกถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัส volume อาจจะเบาบางนิดนึง ก็ต้องรอดูว่าข่าวยูโรกับปอนด์นั้นจะมีผลทำให้ตัวทองคำนั้นเคลื่อนไหวได้แค่ไหนนะครับ ก็รอดูช่วงใกล้เวลานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รายการนี้ไม่ใช่รายการที่จะมาแบบชักชวนการลงทุนนะครับกำไรก็เป็นของท่านขาดทุนก็เป็นของท่านนะครับ เรามาแชร์ข้อมูลในการเทรดทองคำในแต่ละวัน อันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำของผมเองด้วยนะครับ แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ อันนี้ย้ำเตือนกันเสมอนะครับ ก็ข้อมูลได้ไปเหมือนกันทำไมบางคนเทรดได้กำไรเยอะทำไมบางคนขาดทุนทำไมบางคนได้น้อย อันนี้อยู่ที่การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ความสามารถส่วนตัวประกอบด้วยเนาะ ยังไงวันนี้ก็ขออวยพรนะครับ ให้ทุกท่านโชคดีได้กำไรทุกคนนะครับ พอร์ตฟ้า ยังไงพรุ่งนี้ก็มาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ